พี่นัทเอาเพลงที่ ให้กับ น้องๆพี่ๆน้องๆนะครับครอบครัวของกุญแจซอนนะครับซึ่งอินมากเมื่อวานนะครับ ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหนนะครับ คำว่าคบกันไม่จำเป็นจะต้องแบบเป็นแฟนเนาะ การคบกันเป็นครอบครัวครับ ก็ได้เช่นกันนะครับวันนี้พี่นัทตื่นเต้นหรือเปล่าครับวันนี้เป็นตัวแทนหมู่บ้านมาเลยนะเนี่ย
<laughs> ตัวแทนของหมู่บ้านนะวันนี้ตื่นเต้นครับตื่นเต้นครับ
ดูสิ
เตรียมตัวไม่ค่อยได้เตรียมตัวเท่าไหร่เลยครับ
อ๋อลูกลูกชายสองคนไม่อยู่ไม่มีใครมาลงให้เลย ลูกหมีกับลูกละมุดไม่มีใครอยู่เลยใช่ไหมวันนี้ก็เลยมาเองเลย
<laughs>
นะครับก็เป็นกำลังใจให้พี่นัทละกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเตรียมยกเวทีนี้ให้กับพี่นัทเลยครับเชิญเลยฮะ
ครับผมขอบคุณฮะ วันนี้ก็จะมา ร้องเพลงนะครับชื่อว่า ฉันดีใจที่มีเธอนะฮะ เป็นเพลงรักครับผมเป็นเพลงรัก เมื่อวานผม ได้แชร์ เรื่องราวความรักของน้องๆ ที่กำลังแบบว่า in love กันนะฮะ หลายๆคู่ วันนี้ก็จะมาแชร์อีกในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับน้องๆผมและก็พี่ๆของผมเหมือนกันในคลับนะฮะ เป็นแบบพี่น้องนะฮะ เรื่องราวก็ประมาณว่าเมื่อสัก กลางปี นะครับ ผม ผม ติดถ้ำออกมา <laughs> ครับผม ก็ ช่วงนั้นผมก็รู้สึก ส่วนตัวนะฮะตอนนั้น ก็ fail fail คือ เบื่อแล้วก็ไม่อยากจะเล่นแอปมันมันหมดเหมือนหมด passion ที่จะเล่นอะไรเงี้ยไม่อยากเล่น คลับตัวคลับเองนั้นยังเป็นเวลหนึ่งอยู่ค่ะ สมาชิกก็ยังน้อยครับ แล้วผมไปติดถ้ำก็ยิ่งน้อยไปใหญ่มันทำให้คลับผมแทบจะไม่เป็นคลับแล้วตอนนั้น <laughs> จน ต่อมาเนี่ยก็มาเจอกับน้องๆเริ่มต้นก็คือเจอกับน้องมะเฟืองเลยครับน้องคนนี้จริงๆแล้วผมรู้จักน้องมาก่อนหน้านั้นนะฮะแต่ว่าเริ่มเข้ามาแบบคลุกคลีกันมากขึ้นก็หลังจากนั้นจากที่เล่าเมื่อสักครู่นี้ก็มาเจอมะเฟืองครับก็ได้เข้ามาอยู่ในคลับเดียวกัน แล้วมะเฟืองก็มะเฟืองอีกที่ชวนน้องๆของมะเฟืองที่รู้จักกันสนิทกันเข้ามาอยู่ด้วยกัน ครับ ระหว่างทางจากวันนั้นเวลขับเวลหนึ่งจากวันนั้น มาจนถึงขับเวลหกวันเนี้ย มันก็มีเรื่องราว story มากมายครับทั้งทะเลาะกันงอนกันคนนั้นงอนคนนี้คนนี้งอนคนนั้น ก็มันเป็น moment ที่แบบเออเราทำให้เรารู้สึกว่าเราสนิทแล้วเราก็แบบ เราเรารักกันเราเราบริสุทธิ์ใจที่จะแบบว่าเป็นพี่น้องหรือเราคบกันด้วยไม่มีผลประโยชน์มาเกี่ยวข้อง เป็นพี่น้องกันจริงๆ แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งคืออยากจะขอบคุณนะฮะที่เลือกเพลงนี้มาคือ อยากจะขอบคุณน้องๆพี่ๆทุกคนในคลับนะครับที่ อยู่กับผมอยู่กับพวกเราอยู่ด้วยกันมาจนถึงวันนี้นะฮะ ครับผมเลยเลือกเพลงนี้มา ครับ เดี๋ยวผมขอแอดมินแอดห้องนิดนึงครับแอดมินนิดนึงครับ ขอ ขอแอดมินนะฮะ
อ่ะพี่พีอยู่ไหมฮะพี่พี
ได้ไหมครับ
พี่พีครับ อยู่จอไหมเอ่ยพี่ชายนะครับ
อืม
ไม่รู้ว่าอยู่หรือเปล่านะเนี่ย
อืม
น่าจะไม่อยู่จอนะครับพี่นัท
ครับ อืมแย่แล้ว
ขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ
อ่าอยู่ไหมเอ่ย
อ่า ของพี่นัทนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ ผมติดต่อพี่พีให้นะแป๊บนึงนะครับ
ขอโทษด้วยครับผมก็ ลืมบอกไว้ก่อนนะขอโทษ
ไม่เป็นไรฮะนี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอเคนะครับผม
โอ้ ขอบคุณครับ
เชิญต่อครับพี่นัท
โอเคครับงั้นเดี๋ยวก็ไปฟังเพลงกันเลยนะครับ
ในโลกที่มีความวกวนในโลกที่ทุกคนต้องดิ้นรน ที่สับสนร้อนรนจนใจ นั้นแสนเหนื่อย ในโลกที่ความทุกข์ท้อใจ ได้เดินผ่านเข้ามาเรื่อยๆ จนบางครั้งไม่รู้จะข้ามไปเช่นไร แต่ยิ่งชีวิตยิ่งผ่านยิ่งได้พบ ยิ่งเจอกลับทำให้ฉัน ยิ่งคิด ในใจ ฉันดีใจที่มีเธอ ฉันดีใจที่เจอเธอ เธอคือกำลังใจเดียวที่มีไม่ว่านาทีไหนไหน ฉันดีใจที่มีเธอ แม้จะต้องพบอะไร ฉันก็รู้และฉันอุ่นใจ ว่าฉันนั้นจะมีเธออยู่ตรงนี้ ในอุปสรรคที่มากมายในความหวาดหวั่นที่วุ่นวาย ในอนาคตในปัจจุบันและ อดีตในความเจ็บปวดที่ต้องเจอที่ไม่เคยพ้นไปสักที แต่ยังไม่รู้พรุ่งนี้ต้องเจอกับเรื่องใด แต่ยิ่งชีวิตยิ่งผ่านยิ่งได้พบ ยิ่งเจอกลับทำให้ฉัน ยิ่งคิด ในใจ ฉันดีใจที่มีเธอ ฉันดีใจที่เจอเธอ แต่คือกำลังใจเดียวที่มี ไม่ว่านาทีไหนไหน ฉันดีใจที่มีเธอ แม้จะต้องพบอะไร ฉันก็รู้และฉันอุ่นใจ ว่าฉันนั้นจะมีเธออยู่ตรงนี้
ดีใจจริงๆนะที่ มีทุกคนนะครับที่น้องๆอยู่ด้วยกัน ตอนนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจนะฮะ ที่ เคยคอยมีให้กันตลอด ขอบคุณจริงๆ
แต่ยิ่งชีวิตยิ่งผ่านยิ่งได้พบยิ่งเจอกลับทำให้ฉัน ยิ่งคิด ในใจ ฉันดีใจที่มีเธอ ฉันดีใจที่เจอเธอ แต่คือกำลังใจเดียวที่มี ไม่ว่านาทีไหนไหน ฉันดีใจที่มีเธอ แม้จะไม่เหลือใครใคร ฉันก็รู้และฉันอุ่นใจ ว่าฉันนั้นจะมีเธออยู่ตรงนี้ ฉันก็รู้และฉันอุ่นใจ ว่าฉันนั้นจะมีเธออยู่กับฉัน
ขอบคุณครับ
พี่นัทครับ
ครับ
พี่นัทรู้ไหมว่าพี่เป็นคนที่เก่ง มากๆคนหนึ่งเลย คือจะบอกว่าพี่ดูแลทุกคน ผมอะเข้ามาเล่นแอปทีหลังอะผมรู้สึกว่าห้องพี่อะเป็นห้องที่อบอุ่น มากๆมีทุกคน ที่คอยให้คำปรึกษากันและกันซึ่งพี่นัทดูแลทุกคนได้ ผมไม่รู้ว่าพี่นัทอะเคยบอกคำว่ารัก กับทุกคนไหมแต่พี่นัทอะ แสดงอยู่ทุกวัน ว่าพี่นัทรักทุกคนเป็นห่วงทุกคนตลอด เนี่ยการกระทำพี่นัทอ่ะมันบ่งบอกถึงว่าเนี่ยคือพี่คือคนที่แบบ ถ้าเป็นบ้านหลังหนึ่งอ่ะพี่นัทเปรียบเสมือนครอบ เสาบ้านอ่ะ ที่ยื่นทุกอย่างให้กับน้องๆคือน้องๆมีทุกอย่างไปเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ ที่ละถ้ามีปัญหาอะไรเดี๋ยวพี่ทำเองอย่างเงี้ย ซึ่งพี่นัทเป็นคนแบบนี้ผมคิดว่าพี่นัทแบบเป็นคนที่น่ารักมากๆซึ่งพอได้รู้จักได้แบบได้คุกคีกับขับกุญแจซอนอะยิ่งทำให้ผมรู้สึกว่าเอ้ย ครอบครัวเนี้ยคือเขารักกันเขาแบบ ผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะ คือเขา support กันตลอดคือเป็นบ้านที่อบอุ่นมากๆจริงๆนะครับ คือเจมก็ดีใจแทน คนในคลับพี่นัทอะที่มีพ่อบ้านนะครับที่เป็นคนที่อบอุ่น นะครับ นี่พูดจากใจเลยนะเนี่ยพี่นัท ก็ เป็นกำลังใจให้พี่นัทนะครับแม่พูดไม่ออกแล้วปิดไมค์หนีไปแล้วนะครับพี่นัทร้องไห้แล้วตอนนี้นะครับ กลับไปกลับไปห้องนี้น่าจะพบเจอ <laughs> กลับไปกลับไปห้องนี่น่าจะแบบแม่ดอกมงดอกไม้น่าจะลอยเต็มห้องมั้งเนี่ยกลับไปห้องเนี่ย <laughs> กลับไปห้องนี่น่าจะมีดอกบงดอกไม้ของโคงลอยเต็มห้องแล้วเนี่ยดูทรงแล้วนะเออก็ขอให้พี่นัทมีความสุขนะครับอยู่ด้วยกันนานๆแล้วกันนะครับเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวกุญแจซอนนะ นะครับเป็น